ถ้าเกิดให้ผมคิดเร็วๆ work from home เนี่ยดีมาก เรา make sure ได้ยังไงว่าเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนนี่ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ ก็อยากที่จะ work from home ต่อ
สวัสดีค่ะ ชาวสสน วันนี้นะคะ HII Society ของเรานะคะ เรามาเปิดรายการกันที่ชั้น 4 นะคะ ฝ่ายนวัตกรรมสารสนเทศทรัพยากรน้ำนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีนัดกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานในยุคของ New Normal นะคะ นั่นก็คือการ work from home นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
จริงๆ เรื่องความคิดเรื่อง work from home เนี่ยคิดกันมาในฝ่ายตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนโควิดระบาดรอบแรกเราก็อยากที่จะทดลองเรื่องพวกนี้ แต่ก็ยังรู้สึกว่า เรื่องของหน่วยงานเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานฝ่ายอื่นๆ อาจจะทำให้เขาทำงานร่วมกับเรายากขึ้น แล้วก็แต่ว่าพอมารอบหลังที่ระบาดเยอะขึ้นก็ทางอาจารย์สุทัศน์เองทางพี่แดงถามว่าจะลองไหม work from home 100% จะได้ทดลองเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็ทดลองเรื่องเกี่ยวกับที่เราจะต้องเตรียมการต่อไปในอนาคตเนี่ยเผื่อมีการระบาดจริงๆขึ้นมาเราจะได้แบบไม่ฉุกละหุกก็เลยตัดสินใจเริ่มไปตอนนั้น ก็เป็นช่วงที่ทราบกันดีก็คือ 18-29 มกราคมเนาะพยายามคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างอันแรกก็คือเตรียมใจก่อน <laughs> ก็บอกกับทุกคนว่าโอเคลองไปดูนะที่บ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยพร้อมหรือเปล่า ถ้าเกิดให้ผมคิดเร็วๆ work from home เนี่ยดีมาก นะครับดีมากดีมากเนี่ยไม่ใช่ดีแค่เฉพาะตัวองค์กรอย่างเดียวดีทั้งพนักงานด้วยนะฮะดีองค์กรก็คือเรื่องของที่ชัดเจนเลยเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับอันถัดมาที่ทราบมาก็คือเรื่องลานจอดรถทราบว่าชั้น B2 ความหนาแน่นของที่จอดรถเนี่ยก็จะลดลง ส่วนดีของพนักงานเนี่ยโอ้มีมากนะฮะเรื่องเวลานะครับได้เวลาการเดินทางเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องสมาธิในการทำงานเขาก็มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ถัดมาก็คือได้ฝึกการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ work from home ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้ ก็อยากที่จะ work from home ต่อ แต่เนื่องจากการทดลองมันสิ้นสุดแล้ว อุปสรรคเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่น่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะแชร์นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการแบ่งบทบาทหน้าที่นะครับ เพราะว่าการอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะมีบทบาทอยู่2บทบาทนั่นคือบทบาทที่เป็นคนที่บ้านกับบทบาทที่เป็นพนักงานของสสน.พยายามบอกว่าการที่คุณอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณต้องมีวินัยในตัวเองพอสมควรในการที่จะแบ่งบทบาทนะครับก็ช่วงเวลาทำงานก็ให้ พึงระลึกไว้เสมอว่าคุณกำลังทำงานอยู่ทำธุระส่วนตัวได้บ้างในช่วงเวลาสั้นๆจะต้อง alert อยู่ตลอดเวลาในการติดต่อประสานงานนะครับการอบรมเนี่ยบางกลุ่มงานเนี่ยก็จะมีการประชุมอบรมที่เป็นลักษณะของการ training hands on training คือต้องมีการปฏิบัติการประชุมออนไลน์ก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ผมทดลองแล้วพยายามสรุปออกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมี 6 แนวทางนะครับที่ถ้าเกิดสถาบันหรือว่าฝ่ายอื่นๆเนี่ยต้องการที่จะทดลองเรื่องแรกก็คือเรื่องมาตรการความปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งอาจจะต้องมีการซักซ้อมถึงแนวปฏิบัติที่ให้ชัดเจนให้ทุกคนเข้าใจนะครับปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดลดความเสี่ยงในการติดเชื้อก็ลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อเรา make sure ได้ยังไงว่าเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนนี่ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่อันนั้นก็เป็นเรื่องแรกเรื่องที่2ที่จะต้องเตรียมก็คือเรื่องสถานที่และอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆถ้าเกิดเราทราบล่วงหน้าว่าเรากำลังจะ work from home เนี่ยอย่างน้อย1สัปดาห์เนี่ยน่าจะต้องให้แต่ละคนเนี่ยเตรียมบรรยากาศการทำงานที่บ้านเนี่ยให้พร้อมนะโต๊ะทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยอันที่3ก็คือต้องซ้อมใช้งานมันให้ชำนาญอาจจะใช้การลักษณะของเหลื่อมวันทำงานเนี่ยไปทดลองนั่งทำงานจริงที่บ้านสักสัปดาห์ละวันหรือ2วันเพื่อจะรู้บรรยากาศว่าโอเคเราจะต้องหลบแดดมุมไหนเราจะต้องปิดผ้าม่านตรงไหนเพราะบางทีเราไม่เคยนั่งทำงานที่บ้านนานๆเราจะไม่รู้ว่าถัดมาก็คือเรื่องที่4ก็คือเรื่องของวินัยเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะครับตอนนี้เราทำงานอยู่เราไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้เป็นคุณพ่อไม่ได้เป็นคุณแม่หรือไม่ได้เป็นคุณลูกหรือไม่ได้เป็นคุณลุงป้าน้าอาอะไรที่อยู่ที่บ้านซึ่งการแยกบทบาทเนี่ยก็ถ้าเกิดเรื่องเวลาจะช่วยได้ดีเรื่องที่5ก็คือเรื่องที่จะต้องเตรียมก็คือการสื่อสารปัจจุบันนี้การสื่อสารมีหลายเครื่องมือนะครับดังนั้นต้องมีการกำหนดไว้ล่วงหน้าแต่ละเรื่องเนี่ยควรจะต้องทำยังไงนะครับเช่นโทรศัพท์เนี่ยคือสำหรับเรื่องที่ต้องการติดต่อบุคคลแล้วต้องการคำตอบทันทีแต่ถ้าเกิดเป็นอีเมลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการติดต่อที่เป็นทางการแล้วอาจจะเพิ่มเงื่อนไขลงเป็นนิดนึงว่าที่ใช้กันในฝ่ายนะครับก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณได้รับเมลแล้วเนี่ยคุณต้องตอบเมลนั้นภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเป็นเงื่อนไขที่ผมสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมเพราะว่าไม่งั้นปุ๊บเนี่ยเมลไปอีก 3-4 วันตอบเนี่ยการอนุมัติบางทีมันต้องการคำตอบเดี๋ยวนั้นส่วน LINE นี่ก็เป็นการสื่อสารลักษณะของกลุ่มนะครับไม่ได้เร็วมากถ้าเกิดเร็วมากก็คือโทรศัพท์เลยนะครับ LINE เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นว่าจะต้องตอบเดี๋ยวนั้นแต่ว่าระยะเวลาที่เราต้องการคำตอบเนี่ยก็เป็นปานกลางสุดท้ายก็เรื่องที่6ก็คือระบบการมอบหมายงานและประเมินผลเนื่องจากเราไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่างานมันสำเร็จเนี่ยก็คือการประเมินผลและติดตามนี่นะครับอันนี้ก็เป็น6เรื่องนะ
มันไม่ใช่อะไร ก็อยากจะสอบถามความคิดเห็นคราวที่ work from home 100% นะคะว่า เป็นยังไงบ้าง
มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย คือตื่นมาก็คือสามารถแบบทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบโดยที่แบบเอ้ยเราไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาทำงาน
แต่ถามว่างานหนักขึ้นไหมหนักกว่าที่มาทำงาน เพราะว่ามันจะต้องมีผลงานอยู่ตลอดเวลา
งานเขียนหรือว่างานความคิดอะค่ะจะแบบว่ามีสมาธิในการทำงานมากขึ้น
ทำงานที่บ้านมันก็สะดวกไปอีกรูปแบบหนึ่งคืออยู่ในที่บ้านแล้วเราก็ทำงานจาก ทางไกลได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีอะไรที่ช่วย support การทำงานได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีอุปสรรคครับก็คือผมมองว่า ไม่ต้องอาบน้ำตอนเช้าก็ได้ครับก็ตื่นมาทำงานได้เลยครับทำงานไปแล้วก็มานั่งบนที่นอนแล้วก็ลุกขึ้นไปทำงานแล้วก็มาที่นอนแล้วก็ลุกไปทำงานประมาณนี้ครับสลับไปสลับมาประมาณนี้ครับ
ข้อเสียคิดว่ามี training หรือว่ามีอะไรที่ต้องแบบคุยกันเดี๋ยวนั้น หรือต้องใช้อะไรในการอธิบายมากๆ มันจะ ยากมากๆที่จะสื่อสารกัน
เราพอเราไม่ได้เจอกันนะคะจะคุยงานลำบากนิดนึงเพราะว่าอย่างอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นหน้ากันเวลาเรามีงานอะไรขึ้นมาด่วนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเดินไปหากันเลยที่โต๊ะได้อย่างเงี้ย
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าคนที่ทำงานที่บ้านก็คือต้องเตรียมพร้อมนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง facility หรืออินเทอร์เน็ตอะไรที่ต้องใช้เพื่อการทำงาน ส่วนข้อเสียผมก็มองว่าถ้าสมมติว่าบางคนที่ไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องเตรียมตัวเยอะนิดนึง
เหงาทุกวัน
เหงาก็ไม่เหงานะครับ ไม่เหงาเพราะงานมันเยอะครับ <laughs> บางทีก็ถึง2-3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ไปไหน แต่มันก็จะข้อเสียก็มีบ้างคือ activity ในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยถ้าอย่างนี้เรายังเดินไปซื้อข้าวมันก็ยังได้relax แต่ถ้าอยู่นั้นก็จะอยู่ในห้อง
อันนี้ส่วนตัวคิดว่าเหงา เพราะว่ารู้สึกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องเจอคน
ก็มีเหงาบ้างครับ <laughs> เพราะว่าปกติเราอยู่ที่ทำงานเนี่ยเราก็เจอเพื่อนร่วมงานทุกวันอะไรเงี้ยสามารถเดินไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
Work from home 100%หรือว่าแบบครึ่งๆอย่างเงี้ยคิดว่ายังไงดีกว่ากันคะ
ครับ
ผมขอครึ่งๆก็ได้ครับ
ก็อยากให้มี work from home แต่ว่าคือไม่ได้100%นะ
อยากให้แบบเป็น 50-50
100%เลยครับ
อาจจะสามารถให้สามารถ work from home ได้นะครับ
ได้บ้าง
ได้บ้างอะไรเงี้ยทุกคนสามารถ commit เวลา commit งานตัวเอง แล้วก็ทำให้สำเร็จได้ครับผมว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อาจจะสลับกันมา work from home 3 วัน 2 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรที่มันสำคัญมากๆ ต้องติดต่อกันก็อยากให้แบบให้เข้ามาได้
อาจจะ เข้ามา1วันมาคุยงานแล้วก็เหมือนกระจายงานกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะการ work from home มันได้ประสิทธิภาพมากกว่า
ก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราทำอะไรก็ได้อะค่ะ เหมือนอิสระตื่นมาสามารถทำงานได้เลย แล้วก็เราสามารถแบบเหมือนให้เวลาตัวเองพักค่อยมากลับมาทำงานต่อ
บางทีผมก็ต้องเข้ามาพวกโมเด็มพวกอะไรครับต้องเข้ามาเซตเนี่ยครับก็จะมีผล
แล้วเราได้ skill อะไรเพิ่มเกี่ยวกับการ work from home ไหมคะ
ควบคุมตัวเอง <laughs> ควบคุมให้ทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ย skill cooking ก็เพิ่มขึ้น ทำอาหาร <laughs> เองมากขึ้น
เวลาเรามาทำงานที่ทำงานอะเราก็แบบอ่ะตรงนี้ทำงานเสร็จกลับบ้านกลับบ้านก็คือพักผ่อนบางทีอยู่บ้านเราก็รู้สึกว่าเออเอาต่ออีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองว่าการที่เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดช่วงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่เราที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือผมอาจจะใช้คำว่าปฏิรูป work from home เนี่ยเป็น new normal หนึ่งทำให้การทำงานเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าไม่ได้เจอกันอันนั้นนะครับที่เป็นโจทย์หลักที่คิดว่าน่าจะใช้ฝากไปกับทุกๆคนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ที่ช่อง YouTube HII SOCIETY ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ